สวัสดีท่านสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนที่ติดตามรับชมผ่านทางทุกช่องทางของตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลครับ วันนี้เป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับก่อนที่จะลงรายละเอียดในเรื่องของข้อสั่งการครับขอนำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนไปยังพี่น้องชาวไทยมุสลิมวันนี้ครับเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาท่านนายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปในงานเลี้ยงละศีลอดเดือนรอมฎอนปีฮิจเราะห์ศักราชที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก ที่โรงแรมอัลมิลอสถนนรามคำแหงซึ่งก็จะมีกำหนดการดังต่อไปนี้นะครับ เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาครับนักกอรีอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานท่านนายกรัฐมนตรีก็จะกล่าวต้อนรับบนเวทีรวมทั้งผู้แทนของเอกอัครราชทูตมุสลิมประจำประเทศไทยก็จะกล่าวแสดงความยินดีครับจากนั้นครับนายอรุณบุญชมจุฬาราชมนตรีก็จะกล่าวขอบคุณและขอพรหรือที่เรียกกันว่าดุอาจากนั้นนายกรัฐมนตรีก็จะมอบของที่ระลึกแด่จุฬาราชมนตรีนะครับและก็เดินทางกลับครับอันนี้เป็นวันนี้นะครับเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาครับเรื่องต่อมาครับก็จะเป็นเรื่องของข้อสั่งการในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี หลังจากที่นายกรัฐมนตรีเดินทางจากกลับจากนครเบอร์ลินประเทศเยอรมนีนะครับในเรื่องของการท่องเที่ยวครับท่านนายกรัฐมนตรีมีข้อสั่งการอย่างนี้ครับว่า สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผู้ประกอบการนักท่องเที่ยวที่เกี่ยวกับธุรกิจต่างๆทั่วโลกนะครับเดินทางไปที่นครเบอร์ลินซึ่งประเทศไทยท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการประกาศครับว่า เมืองไทยเป็นช่วงที่เราเรียกกันว่า Amazing Thailand Grand Tourist นะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ Sport Year ประจำปีนี้ด้วยแล้วก็ขนาดบูธของประเทศไทยก็ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับเรียกว่ากระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาก็ทำบูธขนาดใหญ่ให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็คนที่ค้าขายเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวไปจองเป็นจำนวนมากครับ นอกจากนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ยังได้ขอบคุณเอกชนนะครับที่ไปเสนอถึงหนึ่งร้อยหกสิบบูธ ในงานดังกล่าวครับไม่ว่าจะเป็นทั้งภูเขานะครับทะเลแล้วก็กิจกรรมต่างๆมากมายของประเทศไทยครับที่เรียกกันว่าเที่ยวได้ทุกเดือนไม่มี low season นะครับนอกจากนี้ครับรัฐบาลท่านนายกก็บอกว่า ยังคงเน้นเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งเป็นจุดขายหลักครับและในปีนี้ครับ ก็ได้ประสานงานกับกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาครับได้ประกาศเป็นเมืองน่าเที่ยวสมัยก่อนเรามีเมืองหลักเมืองรองนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่มีละเมืองรองเพราะว่าพอบอกเมืองรองทุกคนก็จะไปเที่ยวเมืองหลักก็เปลี่ยนมาเป็นรัฐบาลของท่านนายกแพทองธารเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นเมืองน่าเที่ยวนะครับทั้งหมดสิบแปดจังหวัดครับผมยกตัวอย่างครับไม่ว่าจะเป็นอำเภอเมืองก็ดีหรือว่าอำเภอต่างๆของแต่ละจังหวัดนะครับเช่นที่จังหวัดเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนน่านสุโขทัยแพร่ลำปาง ส่วนที่ภาคใต้ครับก็มีที่จังหวัดสตูลจังหวัดตรังนครศรีธรรมราชส่วนภาคอีสานก็จะเป็นที่จังหวัดหนองคายอุดรธานีจังหวัดเลยจังหวัดนครพนมครับส่วนที่ภาคตะวันออกก็จะเป็นที่จังหวัดตราดจังหวัดจันทบุรีปราจีนบุรีและสระแก้วครับนอกจากนั้นก็ยังมีอีกหลากหลายนะครับ นอกจากนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีได้มีข้อสั่งการในที่ประชุมครม.ครับบอกว่าขณะนี้เนี่ยประเทศไทยเป็นจุดหมายสำคัญนะครับที่นักท่องเที่ยวได้เดินทางมาไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวจากเยอรมันฝรั่งเศสสวิตเซอร์แลนด์ฟินแลนด์สเปนอังกฤษนะครับและนอกจากนี้ก็ยังมีชาวจีนอินเดียไต้หวันเวียดนามญี่ปุ่นออสเตรเลียและสหรัฐอเมริกาครับซึ่งก็มีบริษัททัวร์เยอะแยะมากมายให้ความสนใจกับการท่องเที่ยวในประเทศไทยครับซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาผมก็ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับตามนโยบายจากการสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีที่ประชุมครม.ที่จังหวัดสงขลาเมื่อสักสิบห้าวันที่ผ่านมานะครับก็จะเห็นได้ว่าท่านบอกว่า ฝั่งอันดามันเนี่ยมีกระบี่พังงานะครับมีภูเก็ตแล้วก็มีเกาะแก่งเยอะแยะมากมายนักท่องเที่ยวรู้จักกันดีส่วนฝั่งอ่าวไทยก็รู้จักกันดีครับไม่ว่าจะเป็นเกาะสมุย พังงานเกาะเต่าเกาะนางยวนอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับก็มีโครงการที่ชื่อว่าท่าเรือสำราญขนาดใหญ่ที่จะเป็นเรือยอชต์ขนาดใหญ่เนี่ยนะครับเดินทางมา ซึ่งจากการลงพื้นที่ตรวจสอบครับท่านนายกก็ได้ให้ดูเรื่องของการดำเนินการว่าเป็นไปตามกรอบระยะเวลาหรือไม่คาดว่าจะลงเข็มดำเนินการได้ในปีเจ็ดสองนะครับแล้วก็จะใช้เวลาก่อสร้างประมาณสักสามปี หมายความว่าปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ประเทศไทยก็จะมีท่าเรือน้ำลึกที่รับเรือยอชต์ขนาดใหญ่ได้ที่อำเภอสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับนอกจากนั้นท่านนายกรัฐมนตรีก็ยังดำริครับบอกว่าที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยนักท่องเที่ยวที่วิ่งตั้งแต่รูทของฝั่งอันดามันแวะไปเที่ยวสิงคโปร์อ้อมมาที่สงขลาแวะที่สมุยต่อไปที่ชุมพรไปที่พัทยาไปที่ศรีหนุวิลของกัมพูชาไปที่โฮจิมินห์ซิตี้อันนี้ถือเป็นรูทเรือสำราญขนาดใหญ่นะครับก็นำเรียนท่านสื่อมวลชนครับ ท่านนายกรัฐมนตรียังมีข้อสั่งการในที่ประชุมครับเพื่อให้ครม.ได้รับทราบครับว่าไปครั้งนี้เนี่ย <coughs> ขออภัยครับ ไปครั้งนี้เนี่ยนะครับมีการซื้อขายที่เกี่ยวข้องกับทัวร์ต่างๆกว่า เจ็ดหมื่น ราย คนหนึ่งเนี่ยนะครับนักท่องเที่ยวมาเนี่ยไม่น้อยกว่า หกหมื่น บาทต่อคนนะครับแล้วก็สร้างรายได้เข้าประเทศเบื้องต้นประมาณสัก หนึ่งถึงสอง เดือนนี้เนี่ยนะครับ สี่พัน กว่าล้านบาทโดยเฉพาะการเจรจาก็ขอย้ำให้กระทรวงที่เกี่ยวข้องประสานงานต่อไปนะครับ อีกเรื่องนึงครับเรื่องของราคาสินค้าการเกษตรครับท่านนายกรัฐมนตรีมีข้อสั่งการสำคัญในวันนี้นะครับก็คือสั่งการให้ห้ากระทรวงจับมือร่วมกันสนับสนุนสินค้าการเกษตรของไทยในทุกมิติครับเพื่อสนับสนุนเกษตรกรและกระตุ้นให้มีผลผลิตมากขึ้นครับเนื่องจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั้นได้พยากรณ์นะครับว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้เนี่ย ปรากฏว่าพืชผลทางการเกษตรจะดีขึ้น นะครับแต่ว่าดีขึ้นก็เกิด ที่เราเรียกว่า over supply เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดราคาพืชผลการเกษตรตกต่ำลงผลิตผลทางการเกษตรมากขึ้นเนี่ยก็ให้หน่วยราชการที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะห้ากระทรวงดังต่อไปนี้นะครับก็คือกระทรวงพาณิชย์กระทรวงการคลังกระทรวงคมนาคมกระทรวงเกษตรและกระทรวงการต่างประเทศครับรายละเอียดเดี๋ยวผมส่งให้ท่านสื่อมวลชนนะครับเพื่อไปพิจารณาครับว่าสินค้าประเภทใดที่เราควรจะบริหารจัดการในการส่งออกไปขายในต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศจีนซึ่งถือว่าเป็นตลาดขนาดใหญ่ ประเทศเกาหลีใต้ตลาดมะม่วงก็เป็นตลาดใหญ่อย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็คือข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีครับ เรื่องอื่นๆนะครับจะขออนุญาตให้ท่านรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านรองคารมพลพรกลางได้แถลงต่อไปครับเชิญท่านรองครับ
ขอบคุณท่านโฆษกครับก็สวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านรวมทั้งพี่น้องประชาชนทางบ้านนะครับที่ติดตามการแถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในส่วนของผมขอเริ่มด้วยข่าวดี นะครับเป็นเรื่องรัฐมนตรีได้เห็นชอบมาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านไฟฟ้าให้แก่ประชาชนซึ่งมันสิ้นสุดเมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเพื่อเป็นการบรรเทา ผลกระทบต่อค่าครองชีพ ซึ่งมีสถานการณ์ราคาพลังงานมีแนวโน้มสูงขึ้นนะครับรวมทั้งเพื่อให้ ประเทศเศรษฐกิจของประเทศสามารถเติบโตไปได้โดยมาตรการนี้นะครับเป็นการ ลดค่าไฟฟ้าให้กลุ่มทั้งหมดสามกลุ่มก็คือกลุ่มเปราะบาง สำหรับผู้ที่ใช้ไฟฟ้าอาศัยอยู่ที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือนนะครับหนึ่ง ผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยในพื้นที่ ของการไฟฟ้านครหลวงกฟนนะครับและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกฟผนะครับนี่คือกลุ่มแรกกลุ่มที่สองผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยที่เป็นผู้ใช้ไฟฟ้า รายย่อยของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยกฟผนะครับสามนะครับเป็นกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าในพื้นที่บริการ ของการไฟฟ้า ของกิจการการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือ อันนี้จำนวน สิบหกจุดศูนย์ห้า สตางค์ต่อหน่วยเป็นระยะเวลาสี่เดือนคือเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับมาตรการนี้คาดว่าผู้ที่จะได้รับความช่วยเหลือทั้งสิ้นจำนวน ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ ล้านคนล้านรายนะครับแล้วก็งบประมาณทั้งสิ้น จำนวนประมาณนะครับประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทหรือ สี่ร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทต่อเดือนอันนี้เป็นข่าวดีเป็นเรื่องที่รัฐบาลห่วงใยและก็อยากให้ประชาชนกลุ่มเปราะบางได้สามารถที่จะ เดินหน้าต่อไปได้ในภาวะที่ค่า ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับพลังงานสูงขึ้นนะครับ ครับเรื่องถัดมานะครับเป็นเรื่องของ รัฐมนตรีได้เห็นชอบร่างพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีพศ และร่างพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลฉบับที่พศรวมสองฉบับอันนี้เป็นเรื่องปรับปรุงการบริหารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลซึ่งจัดตั้งโดย พระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งเดิมเขาเรียกว่าเป็นมหาวิทยาลัยซึ่งเป็นส่วนราชการภายใต้ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลให้มาเป็น ส่วนราชมหาวิทยาลัยที่ไม่เป็นส่วนราชการแต่มีฐานะเป็นหน่วยงานและอยู่ในกำกับดูแลของรัฐเขาเรียกว่าออกนอกระบบอันนี้เพื่อจะให้มีกลไกการบริหารงานให้สอดคล้องกับการปรับตัวดังกล่าวนะครับและจะมีการกำหนดมาตรการและมีออกการออกกฎหมายรองตามมาอันนี้ก็เป็นเรื่องดีเป็นการปรับปรุงกฎหมายของมหาวิทยาลัยนะครับของกระทรวง อุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมอันนี้ก็เป็นข่าว การพัฒนานะครับ เรื่องถัดมาเรื่องที่สามนะครับเป็นเรื่องของ ประกาศการใช้ผังเมืองรวม อันนี้มีอยู่สอง จังหวัดนะครับอันดับจังหวัดแรกผมขออนุญาตเอาจังหวัด มหาสารคามเป็นการ ให้ใช้บังคับผังเมืองรวมของอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนี่เป็นอำเภอใหญ่อำเภอหนึ่งของจังหวัดมหาสารคามนะครับมีการตั้งศาลจังหวัดนะครับก็ในท้องที่ที่ประกาศผังเมืองใหม่นะครับคือเป็นจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบเก้าจุดแปดหก ตารางกิโลเมตรคิดเป็นพื้นที่ก็ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบสองจุดห้าศูนย์ ไร่นะครับเพื่อเป็นการพัฒนาและดำรงรักษาเมืองบริเวณที่เกี่ยวข้องที่เป็นทั้งชนบทและเมืองนะครับ การกำหนดแผนผังการใช้ประโยชน์ที่ดินจำแนกเป็น สิบเอ็ด ประเภทผมจะขออนุญาตยกตัวอย่างเพียงคร่าวๆใน สิบเอ็ด ประเภทนะครับก็คือหนึ่ง ที่ดินประเภทอนุรักษ์เพื่อการอยู่อาศัยอันนี้สีเหลืองมีเส้นทแยงสีขาวอันนี้เป็นลักษณะของ การแบ่งพื้นที่ตามกฎหมายผังเมืองเพื่อให้คนที่เขาจะทำธุรกิจเขาจะรู้ว่าไอ้นี้พื้นที่อยู่อาศัยอันนี้พื้นที่สีเขียวอันดับสองครับที่ดินประเภทอยู่อาศัยหนาแน่นน้อยสีเหลืองนะครับแล้วก็มีที่ดินประเภทพาณิชยกรรมอยู่อาศัยหนาแน่นมากสีแดงเป็นเมืองอันนี้ก็ทั้งหมดมีสิบเอ็ดเขาเรียกว่าสิบเอ็ดเขตสิบเอ็ด ลักษณะนะครับอันนี้เป็นของจังหวัดมหาสารคาม ถัดมาเป็นจังหวัด ลพบุรีภาคกลางนะครับเป็นการประกาศใช้ผังเมืองรวมในตำบลโคกตูม อำเภออำเภอเมืองนะครับจังหวัดลพบุรีนะครับตำบลนิคมสร้างตนเองนะครับพื้นที่อันนี้เยอะหน่อย จำนวนพื้นที่สองร้อยสิบเก้าตารางกิโลเมตรนะครับก็จำนวนเนื้อที่เป็นคิดเป็นไร่เยอะ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน แปดร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ อันนี้ก็ลักษณะคล้ายกันครับก็หมายความว่าก็จะแบ่งเป็นลักษณะที่ดินทั้งหมดคือสิบเอ็ดประเภทคล้ายกันเลยนะครับเนื่องจากเป็นการผ่านทำการผังเมืองมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ลำดับถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่กระทรวง ทรัพยากรธรรมชาตินะครับทรัพยากรธรรมชาติในการที่เพิกถอนนะครับ เพิกถอนขออนุญาตนะครับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ ขออนุญาตนะครับขออภัยเป็นการเพิกถอนร่างประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เรื่องกำหนดเขตพื้นที่และมาตรการคุ้มครองสิ่งแวดล้อม ในพื้นที่ตำบล ปากคลองตำบล ชมโคนะครับชุมโคขออภัยตำบลบางสนตำบลสะพรีอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรประเด็นที่ต้องเพิกถอนเนื่องจากว่าเดิมนี่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาตินี่ได้ประกาศเขตตรงนี้เป็นเขต พื้นที่และมาตรการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ที่ผมได้เรียนสื่อมวลชนไปปรากฏว่าพอประกาศไปแล้วมีการคัดค้านนะครับมีกลุ่มที่เขาเรียกว่ากลุ่มสมาคมประมง แห่งประเทศไทย เครือข่ายธรรมาธิบาลธรรมาภิบาลไทยและภาคประชาชนบางส่วนเขาเห็นว่าการประกาศ ของกระทรวงทรัพยากรและธรรมชาติไปกระทบวิถีชีวิต ของประชาชนในเขตท้องที่ตรงนั้นกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติก็เห็นใจและก็เข้าใจจึงได้ถอนร่างประกาศดังกล่าวกลับมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งอันนี้รัฐมนตรีก็ได้เห็นชอบแล้วก็กลับมาก็เสนอตามลำดับถัดไปครับของผมมีทั้งหมดทั้งหมดห้าเรื่องครับท่านโฆษกครับ
เชิญท่านรองโบ๊ทเลยครับ
ครับขอบคุณท่านโฆษกขอบคุณท่านรองโฆษกครับ ก็สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับพี่น้องประชาชนที่รับฟังทางบ้านทุกๆท่านนะครับทุกๆช่องทางทุกๆแพลตฟอร์มนะครับผมอนุกูลพฤกษานุศักดิ์นะครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับวันนี้ก็หลังจากประชุมครม.ลงมาแล้วก็จะมี สองสาม หัวข้อนะครับที่จะมานำเสนอพี่น้องประชาชนให้ได้รับทราบนะครับเรื่องแรกนะครับกระทรวงเกษตรนะครับผ่านทาง กรมชลประทานนะครับขออนุมัติขยายระยะเวลาการดำเนินโครงการชลประทานขนาดใหญ่อีกสี่โครงการนะครับโดยภายใต้กรอบวงเงินเดิมไม่ได้มีการเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับเนื่องจากที่ผ่านมานะครับมีปัญหาทางด้านอุปสรรคต่างๆที่จำเป็นที่ต้องหาให้ต้องคันขยับระยะเวลาในการดำเนินการนะครับทั้งสี่โครงการได้แก่อันที่หนึ่งครับโครงการประตูระบายน้ำสีสองรักนะครับอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยโครงการที่สองครับโครงการบรรเทาอุทกภัยเมืองนครศรีธรรมราชอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนครศรีธรรมราชโครงการที่สามนะครับโครงการประตูระบายน้ำบ้านก่อพร้อมระบบส่งน้ำจังหวัดสกลนคร โครงการที่สี่นะครับโครงการประตูระบายน้ำ ลำน้ำพุงน้ำก่ำนะครับอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสกลนครเช่นกันนะครับทั้งสี่โครงการนี้จากเดิมนะครับจะสำเร็จและเสร็จสิ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่เนื่องจากปัญหาที่ได้แจ้งแจ้งไปตั้งเบื้องต้นนะครับจึงขอขยายระยะเวลาให้แล้วเสร็จเป็นในปี เจ็ดสิบ นะครับส่วนอุปสรรคและปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่นะครับทั้งสี่โครงการเจอในปัญหาเดียวกันนะครับส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับในช่วงปี หกสอง หกสาม นะครับและก็ส่งผลให้ผู้รับจ้างประสบปัญหาการขาดแคลนวัสดุสร้างเครื่องจักรนะครับเครื่องมือไม่พอและไม่สามารถเคลื่อนย้ายแรงงานเข้าสถานที่ก่อสร้างได้ รวมทั้งปัญหาถัดมาก็น่าจะเป็นปัญหาของการจัดหาที่ดินที่มีความล่าช้านะครับราคาที่ดินและค่าทดแทนทรัพย์สินที่ไม่สามารถตกลงกันได้ในระยะเวลาที่กำหนดนะครับสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการต้องปรับปรุงแก้ไขแบบก่อสร้างเพิ่มเติมนะครับเนื่องจากเพื่อให้งานก่อสร้างที่มีความมั่นคงแข็งแรงและก็เป็นไปตามหลักวิศวกรรมนะครับและก็สอดคล้องกับหลักสภาพภูมิประเทศภูมิศาสตร์นะครับและก็ลดผลกระทบต่อราษฎรในพื้นที่ดังนั้นจึงมีการขอมติครม.นะครับในการขยับขยายเวลาเพิ่มเติมเพิ่มเป็นปีเจ็ดสิบนะครับก็หน่วยงานข้าราชการที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกระทรวงกระทรวงการคลังทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมมหาดไทยและอื่นๆหลายๆส่วนก็ให้ความเห็นที่ตรงกันนะครับคือเห็นด้วยนะครับกับหลักการในการขยับขยายเวลานะครับแต่ขอให้ควรเร่งรัดการดำเนินการโครงการให้เป็นตามแผนที่กำหนดไว้นะครับแล้วก็มีการรายงานการคืบหน้านะครับของโครงการระดับใหญ่ทั้งสี่โครงการนี้ครับต่อคณะกรรมการลุ่มน้ำที่เกี่ยวข้องให้ทราบทุกๆหกเดือนนะครับเพื่อเป็นการติดตามและก็แก้ไขปัญหาได้ทันท่วงทีเนื่องจากว่าโครงการสำคัญเหล่านี้นะครับเป็นโครงการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับและมีส่งผลต่อพี่น้องประชาชนโดยตรงนะครับจึงอยากจะให้ครบกำหนดและเสร็จได้เร็วตามกำหนดการนะครับนี่คือเรื่องที่หนึ่งครับเรื่องที่สองนะครับก็เป็น ทางกระทรวงเกษตรเช่นเดิมนะครับก็เสนอผ่านครม.เข้ามาครับเป็นสรุปมติการประชุมคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติครั้งที่สองทับสองห้าหกเจ็ดนะครับโดยมีท่านรองนายกพิชัยนะครับประธานในการประชุมนะครับโดยมีการสรุปสาระสำคัญออกมาสี่ประเด็นหลักๆดังนี้นะครับอันที่หนึ่งนะครับคือการเห็นชอบนะครับในการขยายระยะเวลาดำเนินโครงการพัฒนาศักยภาพสถาบันเกษตรกรนะครับเพื่อรักษาเสถียรภาพราคายางและโครงการสร้างมูลภัณฑ์กันชนรักษาเสถียรภาพราคายางนะครับจากเดิมที่กำหนดไว้วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกขอขยับเป็นสามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับแล้วก็เห็นชอบเพิ่มเติมนะครับให้ขยายระยะเวลาชำระเงินกู้โครงการสร้างมูลภัณฑ์กันชนนะครับให้กับธนาคารธกสจากเดิมวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับโดยให้กระทรวงการคลังขยายระยะเวลาการค้ำประกันเงินกู้กับธนาคารธกสออกไปตามระยะเวลาขยายชำระเงินกู้นะครับและก็จะมีการยกเว้นค่าธรรมเนียมในการค้ำประกันเงินกู้ตามระยะเวลาการขยายระยะเวลาชำระเงินกู้กับธนาคารธกส พร้อมทั้งชดเชยต้นทุนเงินในอัตรา เอฟ ดี อาร์ บวกหนึ่งนะครับในเรื่องที่สองนะครับก็มีมติเห็นชอบขยายระยะเวลาเช่นกันนะครับในการดำเนินโครงการสนับสนุนสินเชื่อ เพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนแก่สถาบันเกษตรเพื่อรวบรวมยาง วงเงินสินเชื่อทั้งสิ้น หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับออกไปอีกสี่ปีนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดไปจนถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับโดยมีค่าใช้จ่ายในการดำเนินกิจการประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทนะครับ เรื่องหัวข้อที่สามนะครับก็เป็นการขยายกรอบเวลาเช่นเดิมนะครับของโครงการสนับสนุนสินเชื่อสถาบันเกษตรแปรรูปยางพาราส่วนนี้จะเป็นการแปรรูปส่วนที่แล้วจะเป็นการ รวบรวมยางนะครับจะแตกต่างกันนะครับภายใต้แนวทางการพัฒนายางทั้งระบบโดยวงเงินสินเชื่อรวม ห้าพัน ล้านบาทออกไปอีกสิบปีจากเดิมสิ้นสุดวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะขยับเป็นวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจนถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ ส่วนหัวข้อที่สี่นะครับก็จะเป็นการอธิบายทิศทางการพัฒนายางพาราของไทยนะครับโดยมอบหมายให้ทางกยทนะครับเป็นการดำเนินการศึกษาตลอดห่วงโซ่อุปทานของยางพารานะครับตั้งแต่การผลิตการแปรรูปนะครับรวมไปถึงการเพิ่มมูลค่าของยางพาราและการส่งออกไปยังต่างประเทศนะครับโดยผลการศึกษาต้องมีความชัดเจนมีทิศทางที่แน่นอนมีแนวโน้มมีปริมาณผลผลิตยางพารา ให้สอดคล้องกับการต้องการของยางพาราในประเทศและต่างประเทศนะครับและมีเงื่อนไขระเบียบทางการค้าต่างๆรวมถึงปริมาณการใช้ยางสังเคราะห์ซึ่งผลการศึกษาจะประกอบการวิเคราะห์เพื่อกำหนดทิศทางการพัฒนายางของประเทศไทยต่อไปนะครับนี่ก็เป็นหัวข้ออีกหัวข้อหนึ่งนะครับส่วนสุดท้ายนะครับหัวข้อที่สามนะครับวันนี้นะครับคณะรัฐมนตรีนะครับก็มีมตินะครับในการแต่งตั้งข้าราชการอยู่หลายๆหน่วยงานนะครับผมอนุญาตขอยกตัวอย่างบางหน่วยงานให้ทราบนะครับและจะส่งเอกสารต่อให้ทางพี่น้องสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างเช่นการแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญนะครับให้ดำรงตำแหน่งประเภทวิชาการระดับทรงคุณวุฒิกระทรวงศึกษาธิการนะครับ เสนอให้นายราตรีสวัสดิ์ธนานันท์นะครับข้าราชการพลเรือนสามัญตำแหน่งผู้อำนวยการสำนัก อัยการผู้อำนวยการสูงสำนักอำนวยการสำนักคณะกรรมการอาชีวศึกษา ให้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษา ด้านมาตรฐานอาชีวศึกษาช่างอุตสาหกรรมนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปนะครับ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมต้องแต่งตั้งด้วยนะครับอีกอันหนึ่งนะครับเป็นการแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญนะครับเช่นกันนะครับให้ดำรงตำแหน่งประเภทวิชาการระดับทรงคุณวุฒิของกระทรวงสาธารณสุขนะครับคือเสนอให้นางสาวอัชรารอดเกิดนะครับข้าราชการพลเรือนสามัญตำแหน่งนายแพทย์เชี่ยวชาญด้านเวชกรรมสาขาอายุรกรรม นะครับกลุ่มงานอายุรกรรมโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีสำนักงานปลัดกระทรวงให้ดำรงตำแหน่งนายแพทย์ทรงคุณวุฒิด้านเวชกรรมสาขาอายุรกรรมโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช สำนักสาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ก็ให้เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นต้นไปนะครับแล้วก็จะมี องค์กรรัฐวิสาหกิจนะครับสอง สอง สองอันนะครับอย่างอันที่หนึ่งจะเป็นการแต่งตั้งประธานกรรมการและกรรมการอื่นในคณะกรรมการองค์การสะพานปลา ร่วมกันวันนี้คณะรัฐมนตรีมีการอนุมัติตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอแต่งตั้งประธานกรรมการและกรรมการอื่นในคณะกรรมการองค์การสะพานปลารวมแล้วหกท่านนะครับโดยเสนอให้พลโทนุกูลนรฉัตรนะครับเป็นประธานกรรมการ อีกห้าท่านก็จะเป็นนาย วิณโรจน์ทรัพย์ส่งสุขเป็นกรรมการนะครับ นางธนาพรสิงหพันธ์เป็นกรรมการครับนายอัมพันธ์เวชสุตันติเป็นกรรมการครับนายทวีวัฒน์ สุรสิทธิ์เป็นกรรมการครับและท่านที่หกคือนายสิริพงษ์รัศมีเป็นกรรมการเช่นกันครับแล้วก็ยังมีอีก สาม สี่ ห้า การแต่งตั้งนะครับที่ผมจะเดี๋ยวส่งให้พี่น้องสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับ
เพิ่มเติมเลยครับกรณีโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมและขนส่ง เพื่อพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้เพื่อเชื่อมโยงการขนส่งระหว่างอ่าวไทยและอันดามัน หรือที่เรียกกันว่าโครงการแลนด์บริดจ์นะครับวันนี้ยังไม่ได้เข้าครม.ครับเนื่องจากมีรายละเอียดต้องพิจารณาเพิ่มเติมนะครับว่าการเชื่อมจากฝั่งอ่าวไทยไปฝั่งทะเลอันดามันเนี่ยจะต้องทำในรูปแบบไหนอย่างไรแล้วก็ศึกษาในด้านผลกระทบต่างๆนะครับก็จะขออนุญาตนำเรียนท่านสื่อมวลชนในโอกาสต่อไปครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของพระราชบัญญัติประกอบ ธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรพศที่จุดๆนะครับก็ยังไม่มีการเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอยู่ระหว่างการพิจารณารายละเอียดตามมาตราต่างๆนะครับ โดยเฉพาะที่ความเห็นของสำนักงานกฤษฎีกาได้เสนอเข้ามานะครับก็ขออนุญาตนำเรียนท่านสื่อมวลชนครับว่าถ้าเกิดมีการเข้าสู่การประชุมคณะรัฐมนตรีจะนำเรียนให้ทราบต่อไปครับ เรื่องต่อมาครับที่เป็นเรื่องที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ฝากกำชับแล้วก็ยืนยันนะครับว่าเงินหมื่นเฟสสามเฟสสี่เฟสห้าใช้อย่างนี้นะครับเฟสหนึ่งไปแล้วกลุ่มเปราะบางเฟสสองกลุ่มหกสิบ plus ไปเป็นที่เรียบร้อยเฟสสามอายุน้อยต่ำกว่ายี่สิบดังที่เป็นข่าวเฟสต่อไปจะต้องทำครบทุกอายุนะครับตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดปีไปจนถึงห้าสิบเก้าปี เพราะฉะนั้นเหตุผลที่ทางรัฐบาลได้ทำในกลุ่มสิบหกปีถึงยี่สิบปีเนี่ยเนื่องจากน้องๆเนี่ยนะครับจะมีความรู้ความสามารถในการเข้าสู่เทคโนโลยีในระบบโซเชียลต่างๆได้ซึ่งก็จะถือเป็นต้นแบบนะครับน้องๆหนึ่งคนเนี่ยอาจจะมีความรู้ในการโหลดแอปพลิเคชันหรือการลงทะเบียนในระบบดิจิตอลวอลเล็ตที่ไม่ได้เป็นการแจกเงินสดซึ่งแน่นอนครับก็อาจจะสอนคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายหรือพี่ป้าน้าอาที่มีอายุมากแต่ว่าไม่ถึงห้าสิบเก้าปีหรือจะเกินห้าสิบเก้าปีขึ้นไปเนี่ยก็จะสามารถเป็นเด็กๆที่เป็นเยาวชนที่สามารถทำได้นะครับหลายเรื่องผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็ต้องถามลูกชายวัยสิบหกปีเหมือนกันก็บางทีก็ให้เธอโหลดให้บ้างให้ทำให้บ้างอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ถือว่าเป็นแนวทางแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับรัฐบาลยืนยันอีกครั้งนะครับว่า กลุ่มคนตั้งแต่อายุยี่สิบเอ็ดปีจนถึงห้าสิบเก้าปีเนี่ยยังไงก็แล้วแต่รัฐบาลไม่ทิ้งแน่นอนอยู่ในแผนการดำเนินการนะครับซึ่งอาจจะเรียกว่าโครงการเฟสสี่เฟสห้าต่อไปครับเพื่อพัฒนารูปแบบของดิจิตอลวอลเล็ต นะครับเนื่องจากระบบดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยถ้าเป็นแล้วสมัครแล้วหรือว่ามีแล้วเนี่ยนะครับเวลาจะดำเนินการเรื่องใดๆเนี่ยจะง่ายจะลดการเดินทางยกตัวอย่างเช่นการเยียวยาในเรื่องของน้ำท่วมอะไรต่างๆหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องของระบบการศึกษาเรื่องการชดเชยนะครับเรื่องการสนับสนุนในด้านต่างๆน้องๆหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่จำเป็นต้องเดินทางไปแต่ถ้ามีระบบดิจิตอลวอลเล็ตก็จะสามารถดำเนินการได้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ฝากบอกว่าไม่ต้องกังวลครับเดี๋ยวจะบอกว่าเอ๊ะคนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีถึง ห้าสิบเก้า ปีไปไหนไม่จ่ายแล้วเหรอย้ำจ่ายนะครับดำเนินการเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจตามโครงการดิจิตอลวอลเล็ตครับขอขอบพระคุณท่านสื่อมวลชนนะครับถ้า
ขอขออนุญาตมีเพิ่มเติมมีเพิ่มเติมนิดนึง
ถามมีคำถาม เชิญเลยครับ
เรียนท่านโฆษกท่านสื่อมวลชน มาตรการลดค่าไฟฟ้านี่บังเอิญตกหล่นอยู่นิดหน่อยนะครับเพื่อความชัดเจนเราจะได้เพื่อสื่อมวลชนจะได้ไม่ต้องถามนะครับ คือส่วนลดค่าไฟฟ้าเนี่ยนะฮะที่สามร้อยหน่วยนะครับคือลดที่ สิบหกจุดศูนย์ห้า สตางค์ต่อหน่วยเนี่ยคือเป็นการลดก่อนคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มนี่นี่เรื่องแรกเรื่องสองก็คือว่าเงินเนี่ยนะที่จะมาใช้ในการ อุดหนุนเนี่ยนะครับหรือใช้จ่ายเนี่ยนะครับคือเป็นเงินจากงบกลาง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเป็น รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินและจำเป็นหรือจำเป็นนะครับก็เลยขออนุญาตเพิ่มเติมเพื่อจะได้ความเข้าใจชัดเจนครับขอบคุณครับ
ท่านสื่อมวลชนมีคำถามไหมครับถ้ามีเดี๋ยวเราถามกันอีกรอบๆก็ได้นะครับเพราะว่าเห็นท่านได้สอบถามทางคณะรัฐมนตรีหลายท่านแล้วนะครับวันนี้ขอขอบพระคุณนะครับขออนุญาตจบการแถลงข่าวประจำวันนี้ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ